ข่าวคราวต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้กับกรณีจำได้ไหมที่เราเล่าเรื่องอักแกที่เหยียดลิซ่าไง
จำได้
ตอนนี้มันกลายเป็นแบบใหญ่โตคือเหยียดคนเอเชียอาคเนย์
คือไอเอเชียเหยียดกันเองแล้วตอนนี้
ใช่ถูกต้องก็คืออย่างเอเชียอาคเนย์ก็คือ
โอ้
Southeast Asia แหละ
ก็ขอพวกเราอะ
ก็พวกเรานั่นแหละเพราะว่าลิซ่าเป็นคนไทยไงกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเลยค่ะ
เออ อ่า เออ
ตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมา #AllKpopRacist และ Keyword Apologize to SEA นะคะ Southeast Asia และ Sophie Ha Racist Editor ก็ครอง Hot Trend ทั้งในไทยเกาหลีใต้และอีกหลายประเทศ กับจำนวนทวิตหลายแสนครั้งนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ก็เริ่มจากการที่เว็บไซต์ข่าว All K-pop ของเกาหลีใต้ โดยบรรณาธิการข่าวที่ชื่อโซฟีฮานำเสนอประเด็นที่ระบุว่ามีแฟนคลับเมนลิซ่าสมาชิกชาวไทยของวง BLACKPINK โดยเฉพาะกลุ่มแฟนคลับที่มาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงไทยเราด้วย แห่เข้าไปคอมเมนต์โจมตีสมาชิกวง BLACKPINK คนอื่นๆ
จากตรงนี้ทำให้มีชาวเน็ตเกาหลีเข้ามาผสมโรงว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขี้ฉา พวกเราเนี่ยใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะย้ำว่านี่คือวงการ K-POP ไม่ใช่ Southern East Asia Pop นะครับ ถ้าลิซ่าไม่มาเดบิวต์เป็นไอดอล K-POP เกาหลีจะดังขนาดนี้ไหม ทำไมต้องไปโจมตีสมาชิกคนอื่นๆ ถ้ารักแค่ลิซ่าก็พาเธอกลับไปโปรโมทที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เลยดีไหมนะครับ แล้วก็เมื่อมาผสมร่วมกับคำชี้แจงของผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ All K-pop นะฮะที่ระบุว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากความเข้าใจผิด เพราะสิ่งที่ทางเว็บไซต์นำเสนอคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในหมู่วงการ K-POP นะครับ และทางเว็บไซต์เพียงหวังว่าจะนำเสนอข่าวเพื่อให้แฟนคลับเนี่ยหันมาสามัคคีกัน
อย่างไรก็ตามแฟนคลับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มองว่าคำชี้แจงของเว็บไซต์ข่าว All K-pop ไม่ช่วยแก้ปัญหา เพราะประเด็นเนี่ยคือบอกว่ามีการกล่าวหาว่าแฟนคลับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของลิซ่าไปโจมตีสมาชิกวงคนอื่นๆ ทั้งที่ยังไม่มีการยืนยันเลยว่าใครกันแน่ที่เป็นคนโจมตีแฟนคลับ หรือเป็นแอนตี้แฟนแต่ทางเว็บไซต์กลับนำเสนอข่าวแบบพูดเหมารวม แล้วก็ดูจะเป็นการนำเสนอข่าวแบบลำเอียง เพราะก่อนหน้านี้ลิซ่าก็เคยถูกคอมเมนต์โจมตีทาง IG มาไม่น้อยแต่ก็ไม่เห็นเลยว่าทาง All K-pop เนี่ยจะนำเสนอข่าวที่ว่านี้ ทั้งหมดนี้ก็เลยเกิดแฮชแท็กนะคะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กำลังใจลิซ่ารวมถึงเรียกร้องให้หยุดเหยียดคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จนกระหึ่มโลกโซเชียลค่ะ